แอปอะไรที่จ่ายเยอะขนาดนี้ ท่านผู้ชมอยากรู้เหมือนผมใช่ไหม ถ้าอยากรู้เราไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาและ ชาวแอปฟรีที่น่ารักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MASER G2PS นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมุ่งสู่ 10,000 sub นะครับ มีรางวัลแจกมากมายและอาจจะจัดกิจกรรมแจกเงินสด paypal บ่อยยิ่งขึ้นนะครับ มีข่าวมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ มีข่าวดีซะแล้ว จะจัดกิจกรรมในไม่ช้านี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรบางอย่างนะครับ หลายท่านก็คงจะจำได้นะครับ เกี่ยวกับเว็บไพเดล่านะครับ ผมได้ทำการ ทำแบบสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะถึง 30 ดอลลาร์ปั๊บ ผมจะทำการถอนและนำมารวมกับ paypal ที่ผมได้ทำการ เล่นแอปถอนแอปมาหลายแอปนะครับ รวมทั้งสิ้น 4,000 กว่าบาท รวมกับของอันนี้ด้วยนะครับ ผมจะเอาไปรวมกับ ที่ผมถอนไว้อยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งจะบอกไว้ก่อนเลยสำหรับกิจกรรมที่จะจัดนี้ก็คือ การตามทุกแอป การดูทุกคลิปนะครับ เช็คยังไง คนที่ตามทุกแอป สมมุตินะครับ นี่คือการสมมุติเฉยๆสมมุติว่า ผมไปเช็คทุกแอป หน้าใครขึ้นแบบนี้ บ่อยที่สุด 10 อันดับแรก รับไปเลยนะครับ คนละ 200 paypal ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขึ้นอยู่อันดับบ่อยๆ ก็คือรับไปเลย 10 คนแรกนะครับ ผมจะทำคลิปมา เป็นรีวิวอีกทีนึง เพื่อยืนยันว่าแจกจริงนะครับ เหมือนกับ กิจกรรม 3 EP ที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็กิจกรรม อันที่ 2 ก็คือดูทุกคลิปที่ผมรีวิวนะครับ อันนี้ผมเช็คเองได้ที่หลังบ้านนะครับ ว่าใคร เข้ามาดูคลิปเราบ่อยที่สุด 10 อันดับแรก เหมือนกันครับ รับไปเลยคนละ 200 paypal โดยที่ไม่ต้องมีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ติดอันดับก็รับไปเลย โอเคนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมก็มาประชาสัมพันธ์ไว้ก่อน เพราะว่าจะจัดในไม่ช้านี้อีก 3 ดอลลาร์ของไพเดล่า ผมจะทำการถอนแล้วก็แจกกิจกรรมเลยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับแอปนี้เป็นแอปไม่ใหม่ ก็เลยไม่ได้พาไปที่ Play Store ก็แล้วกันนะครับ เป็นแอปไม่ใหม่เป็นแอปนานแล้ว แต่ว่ายังถอนได้และจ่ายหนักนะครับ ดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้เมนูกลางเลย Leader นะครับ เราจะเห็นว่าหลายท่านเลยนะครับ ชาวต่างชาติได้กันเยอะมาก ยิ่งคนที่หนึ่งเนี่ย ผมสังเกตมาตลอดนะครับ ดอลลาร์ขึ้นตลอดของที่หนึ่งมาตลอดนะครับ ได้จากยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับแอปนี้นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย Facebook หรือ Gmail ก็ได้นะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับทำการเช็คอิน ให้แตะมาตรงที่ spin นะครับทำการเช็คอินให้เรียบร้อย มันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ เมื่อทำการเช็คอินเสร็จแล้วก็ทำการหมุน spin ฟรี 2 ครั้งนะครับ หมุน spin ฟรี 2 ครั้ง แล้วก็จะหมุนครั้งถัดไปจะต้องดูวิดีโอเพื่อหมุนอีก 2 ครั้งนะครับ เมนูต่อมาเป็นการเคลม ก็คือรับตั๋วตามจำนวนก็กดเคลมตรงนี้ หรือใครจะรับคูณ 2 ก็ดูวิดีโอนะครับ ส่วนเมนูด้านบนนะครับ เมนูด้านบนนี้จะเป็นการนับเวลาถอยหลังที่จะทำการสุ่มแจกดอลลาร์นั่นเองนะครับ ใครมีตั๋วเยอะสุด ตั๋วตรงนี้นั่นเองนะครับ ใครมีเยอะสุด ก็คือจะได้ดอลลาร์เยอะสุดนะครับ ส่วนใครที่มีตั๋วน้อยก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้น้อยเท่านั้น คือได้หมุน spin ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวถึงเวลามันจะขึ้นมาเองเหมือนกับ Big Time นะครับ แทบจะเหมือนกันเลยเหมือนเดะเลยนะครับ คือเป็นการสะสมตั๋วแล้วเขาจะดูดตั๋วไป แล้วก็จะมาสุ่มเป็น spin ใหญ่ แต่เป็นการแบบว่า ได้ลุ้นทุกคนนะครับ ได้ลุ้นทุกคนว่าเราจะได้ดอลลาร์ยังไงมันได้ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ คนที่ยังมีตั๋วอยู่ให้ดูดนะครับ ยังไงก็ได้ทุกคนอยู่แล้ว เมนูต่อมาเลยแล้วกันนะครับ เป็นเกี่ยวกับเกม mission mission คือการหาตั๋วในเกมที่เขากำหนด 3 เกมก่อนนะครับ แต่ว่ามีเกมมากมาย แต่เขาจะยกตัวอย่างนะครับ มันจะมีเวลาบอกตรงนี้ว่าจะทำการเปลี่ยนเกมอีก 3 เกมเมื่อไหร่ เกมที่จะเอามาทำ mission นะครับ การทำภารกิจ mission นั้นก็คือทำสกอร์ให้ครบ 24 ก็จะได้ตั๋วตามนี้เลย 91 ใบนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ สกอร์ 7 ก็จะได้ 78 ใบ สกอร์ 20 ก็จะได้ 78 ใบ แต่ผมไม่ทราบว่าระหว่างตัวหนังสือสีแดงกับตัวหนังสือสีเขียวคืออะไร น่าจะเป็นระดับความง่ายกับความยากนะครับ ส่วนเกมที่จะขึ้นมาให้ทำ mission นะครับ สามารถซ้อมได้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะสุ่มจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าในช่วงที่มันยังไม่ขึ้นไป 3 เกมเป็น mission เราสามารถมาซ้อมเล่นก่อนได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ตั๋วเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมแบบไลฟ์สด คือแบบว่าเล่นสดๆเลยนะครับ กับผู้เล่นจริง ที่ 1 ก็จะได้ 50 ตั๋วนะครับ ทั้ง 3 เกมเช่นกันนะครับ ส่วนเมนูโซเชียลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการโหลดแอปเสริมนะครับ แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกมากมายการลงทะเบียนอื่นๆด้วยนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับเมนูนี้มันหนักเครื่องอย่างที่เคยบอกทุกแอปนะครับ ถ้ามีการโหลดแอปเสริมอย่าไปโหลดนะครับ มันหนักเครื่องก่อนที่เราจะเสร็จภารกิจและรับเหรียญหรือรับตั๋วอะไรนะครับ เพราะว่ากว่าจะอัปเดตแอป แล้วก็กว่าเราจะทำภารกิจเสร็จ มันหนักเครื่อง มันจะทำการโหลดแอปอื่นไม่ได้นะครับ เมนูต่อมา เมนูสุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับหน้าโปรไฟล์เรานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูนี้นะครับ เกี่ยวกับเลเวล แต่ละเลเวลในการได้รับตั๋วจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมอยู่ประมาณเลเวล 3 นะครับ แล้วก็การเลื่อนเลเวลนั้นจะต้องเล่นเกมบ่อยๆนะครับ เพื่อจะได้ดาวมาสะสม EXP นะครับ ได้เลื่อนเป็นเลเวลอื่น แต่ละเลเวลตั๋วก็จะเยอะขึ้นในการเช็คอินรายวันนะครับ สูงสุดก็เลเวล 30 ในการเชิญเพื่อนแต่ละวันเชิญได้เฉพาะ 5 คนต่อวัน หรือมากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆบอกมาว่าคนที่เชิญทุกวันนะครับ คนที่เล่นแอปนี้ทุกวันเห็นบอกมาว่าเชิญเพื่อนไม่เกิน 5 คนต่อวันประมาณนี้นะครับ เมนูต่อมารูปถ้วยรางวัลก็จะเป็นเกมที่เราเล่นมานะครับ สกอร์เยอะ เมนูต่อมาเป็นเมนูการถอนนั่นเองนะครับ ถอนแบบปกติก็คือ 10 ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าแบบ เผื่อใครไปแข่ง หรือใครสุ่มตรงนี้ ได้เยอะนะครับ ก็ อาจจะมีถอนมากกว่านั้นนะครับ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ ก็จะประมาณนี้สำหรับแอปนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมแล้วก็สะสมตั๋วเพื่อมาสุ่มเผื่อใครจะถามว่า ตั๋วเอาไว้ทำอะไรนะครับ ตั๋วก็เอาไว้สุ่มนั่นเอง พอถึงเวลาเดี๋ยวมันจะขึ้นสปรินใหญ่กลางหน้าจอเลยนะครับ มันจะเป็นสปรินใหญ่มาเอง เราจะต้องรอเวลาตรงนี้ นับถอยหลังจนจบนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เนี่ยก็จะเป็นบอกเชิญเพื่อนได้500ตั๋ว ตรงนี้ก็เหมือนด้านนอกนะครับ การโหลดแอปเสริมนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้ เหมือนกันว่า ทำการกดได้เมื่อไหร่นะครับ Level Up จะได้100ตั๋วนะครับ อันนี้คือการไปเล่น จะได้เพิ่มอีก 26 ตั๋วนะครับ เล่นเกมอะไรก็ได้ สักหนึ่งครั้งนะครับ ได้ 26 ตั๋วแน่นอน ก็ จะประมาณนี้นะครับ ถูกอกถูกใจใครหลายคนหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เบื่อเบื่อบางคนเขาก็ ถามมาว่ามีแอปใหม่ที่เกมเยอะๆเหมือน Big Time ไหมครับ เพราะว่าแก้เบื่อแก้เซ็งอยู่บ้าน บางคนเขา ตกงานบางคนก็เกษียณแล้วก็มีนะครับ พี่ป้าน้าอาเขาเกษียณหรือบางคนก็คือตกงาน โรงงานปิด ช่วงนี้โรงงานก็ปิดเยอะนะครับ สู้โควิดไม่ไหว เพราะว่า ถ้าบริษัทไหนขาดทุนในช่วงนี้ช่วงโควิด ก็คือ ฟื้นตัวยากนะครับ บอกเลยว่าฟื้นตัวยาก กว่าจะฟื้นตัวก็ต้องใช้เวลาสักปี2ปี ซึ่งมันไม่ทัน ก่อนที่จะฟื้นตัวก็คือ ต้องปิดโรงงานก่อน แล้วค่อยมาเปิดใหม่ หรือไม่ก็ปิดถาวรเลยนะครับ แล้วไปลงทุนต่างประเทศเอา ก็จะประมาณนี้กันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ก็ฝากกลุ่มกันเลยละกันวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีนะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำหรืออัปเดตข่าวสารร่วมกันแอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตกันทุกๆวันแม้วันที่ผมไม่ลงคลิป ผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสาร ทุกวันนะครับ หรืออาจจะมีกิจกรรม แจกของรางวัลภายในกลุ่มก็เป็นได้นะครับ เข้ามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันใน กลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีทั้ง V1 และ V2 เลยนะครับ ก่อนจะเข้ามาก็อ่านกฎกติกากันให้เรียบร้อยนะครับ มิฉะนั้นไม่รับ เข้ากลุ่มนะครับ ทำตามกฎกติกากันด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอหรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผม MASER G2PS ก็ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าและเจอกัน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.